ค่ะ อ่าไหวไหมลูกไหวไหม โอ้ตัวนี้เอาใจเด็กๆใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
สไลเดอร์หมีเท็ดดี้ใช่ไหมคะ
ครับ แต่หน้าตาเหมือนหมีแพนด้าเลยครับ
หน้าเหมือนหมีแพนด้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นไงคะราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ 1,190 บาทครับวันนี้ครับลดให้เหลือ 1,080 บาทเท่านั้นครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอเคเลยค่ะ ดูท่าทางจะแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับแข็งแรงมากเลยครับ
ตัวนี้นะคะสามารถเล่นกับอะไรได้บ้างคะแบบนี้ค่ะไอสไลเดอร์เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ครับมีเป็นบาสให้ด้วยครับชูดบาส
อ๋อ มีลูกบาสให้ด้วยไหมคะ
มีเออไม่น่าจะมี
มีอันนี้มีลูกบาสด้วยไหมคะ มีให้นี่ค่ะนี่นี่อยู่ตรงนี้ลูกอ่า
นี่ครับ ตัวนี้ครับมีลูกบาสมาให้ด้วยครับ
แถมลูกบาสน้อยๆให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับมีห่วงชูดบาสให้ด้วย
ใช่ครับ
โอเคเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดไหนลองหันบันไดให้น้องดูหน่อยสิคะ
นี่ครับบันไดแข็งแข็งแรงมากเลยนะครับ
อ๋อตัวนี้ทางขึ้นแบบนี้แล้วลองหันด้านหน้ามาสิคะ ตัวนี้งานเท่าที่จับดูแข็งแรงมากเลยนะคะนี่
ใช่ครับ แข็งแรงมากเลยครับ
แน่นหนามากเลย ตัวนี้นะคะเหมาะกับน้องเด็กเล็ก ๆนะคะ ดูสิคะพี่ลาเต้ยังขึ้นไปยืนได้โดยที่สไลเดอร์ไม่พับเลยนะคะเพราะว่าถ้างานไม่แข็งจริงมันจะพับเลย
ใช่ครับ ครับ
โอเคนะคะ ตัวนี้พี่ลาเต้ ราคาเป็นไงนะคะบอกอีกทีสิคะ
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ 1,190 บาทครับ วันนี้นะครับเราลดให้เหลือ 1,080 บาทเท่านั้นครับ พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอเคเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเผื่อใครที่มีสระน้ำอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ช่วงนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ยังไม่หายร้อน ซื้อสไลเดอร์ตัวนี้ไปเล่นพร้อมกับสระน้ำที่บ้านก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับไปสไลด์ลงสระน้ำครับ
ใช่ค่ะนะคะ เพิ่มมิติในการเล่นเพิ่มความสนุกสนานเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับสีสันสดใสและลายน่ารักมากเลยครับ เป็นลายหมีครับ
โอ้ ลายหมีสีสันสดใสมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยค่ะ ใครที่มองถามหาว่ามีสไลเดอร์ดีๆ แข็งแรงหน่อยไหม แล้วก็กระดานสูงๆนะคะ อยากได้เอาไปเล่นพร้อม